สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับชาว Armmaxvelx สาม นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อ Free Fire ฮะไม่ใช่นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็จะไปตะลุยเจอทีมบาร์เซโลนานะครับเป็น full ตำนานแบบมีเหยินมีเนมามีโอ้โหครบมากซามูเอลเอวีแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ล้างรองเท้านะครับผมก็แบบทีมแน่นๆเลยนะครับผมจะเป็นยังไงว่าผมจะสามารถชนะทีมเขาได้หรือเปล่าแบบเกมมันตึงเปรี้ยเลยนะครับผมแทบจะยิงกันไม่ได้ จะเป็นยังไงเมื่อบาเยิร์นไปเจอกับบาร์ซ่าไปดูกันเลยครับผม Let's go ทุกคนไม่น่าเชื่อผมเจอทีม full บาร์ซ่าแบบโอ้โห สามประสาน เอ็ม เอส เอ็น ในฝันของผมเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ยทีมเขาคือแบบโคตรสวย โอ้โห พระเจ้า เมสซี่ล่างรองเท้าโรนัลดินโญ่ เนมาร์ซามูเอลเอโต้ โอ้โหอันเดสอินเนต้า แต่ละตัวโอ้โหสวยเกิน ก็จะเป็นยังไงนะครับผมเมื่อลูมินิเก้ปะทะกับ ปีกขวาที่โหดที่สุดในโลกณเวลานี้ในเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ เลโอเนลเมสซี่นะครับผม ใครจะอยู่ใครจะไปโอ้โหบาเยิร์นปะทะ บาซ่า ลูมินิเก้นี่ก็บาเยิร์นนะ บาเยิร์นนี่ปกติมันแก้ทางบาซ่านะครับผมไม่รู้ตานี้จะแก้ทางหรือเปล่า ผมว่าคนดูต้องเชียร์ฝั่งเขาละเพราะว่า แบบแฟนบาซ่าเขาปกติก็เกลียดบาเยิร์นนะเพราะมันถล่มไง แพ้มันแพ้ทางมากกว่า สวย ส่ง เจน ค่อยๆค่อยๆไปไปดิ อือเจนเจนม้วนม้วนม้วนสวยสวย โอ้โหไปไม่ได้โอ้ย โอ้โหยิงลูกแรกมาแล้วครับผมเปดี้ พระเจ้าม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 าโอ้ยทีมเขาตึงเกินอันนี้ดีดีสาวแล้วทุกคน อยู่ดีสามบ้าอะไรมันเจอตึงขนาดนี้ผมก็กดมาประมาณตอนเที่ยงคืนนะ ทำมือเอวีส่ง ติดสวยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าหลังสูงอย่าหลังสูงสวยเฮ้ยสกัดเออสวยเบียดเบียดเบียด โอ้ยเมสซี่ล่างนี้นี่ อยากได้ชิบหายไม่มีตังค์ คือตอนนี้แบบใครที่ดูอยู่ก็สามารถสปอนเซอร์ได้มั้งสปอนเซอร์มาเลยครับอยากได้เมสซี่หิวตังค์มากตอนนี้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ต่างๆนานาเยอะมาก โอ้โหส่งจอร์ดี้อาบา โอ้ยเปิดข้างในสวยปังเกียร์ สวยฟันได้ ลูกแรกไม่ใช่ลุมยิงแต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่มาเปิด หืมอลอนโซ่สวย เมสซี่ เอาเบอร์เฟเรโลเปิดมาตัดสวย เอ้าเฮ้ยไปดิ อืมต้องโยกสวยได้อยู่ครับได้อยู่ จะชนะไหมเนี่ย ดีนะมันมันไม่มีซัวเรสอีกตัวหนึ่ง เมื่อไหร่ซัวเรสจะมาเนี่ยซัวเรสบาซ่า โอ้ส่งช้ามาก เดโก้ส่งช้ามากเราไปแล้วเดโก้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  ยิงปัง อุ้ยกดเต็มข้อเดโก้ สตีนแตกเกือบเข้าถ้าเข้าขึ้นมานี่โอ้โหจบเลยนะครับบาซ่า มีสูตรอันนี้สูตรตัดเข้าในแล้วก็ม่วงเลยนะม่วง โอ้โหไม่ได้ว่ะรอรอรอจังหวะนี้ต้องรอสวยเอ้ยโอ้โหนึกว่า เอาลอนโซ่ตัดได้ไม่ไม่น่าส่งได้ไปนี่เฮ้ยสวย ปุ๊บปุ๊บชิงชิงชิง ปุ๊บอืมไม่ได้ว่ะ เฮ้ยสวยได้ฟาวครับ ได้ฟาวครับคนดู เนี่ยผมพูดแบบพอจัด พอสุดในสามโลก เฮ้ยได้ปะเออเฮ้ยโอ้โหไปดี้เกือบแล้ว เดี๋ยวโก้ชน สวยไป มันทีมันแพ้ทางกันไอ้น้องรู้ไว้ซะ สวย เฮ้ยแทงโอ้ย หายหมดหลังกูโอ้โหไปหมดแล้วไปหมดแล้วหลังหลังหลังอย่าหายหลังอย่าหาย อือหือโดนสับโอ้โหโอ้โหโอ้โหตุงครับ โรนัลดินโญ่ไอ้เหี้ยตัวแม่งอย่างเก่งอะ ตีเสมอนาทียี่สิบเก้า โอ้โหแม่งสุดเกิน แต่ละตัวทีมเขา บาเยิร์น บาเยิร์นเดี๋ยวเยินจริงอะเยินทั้งทีม
After thirty minutes is number ten,
ใช่นะลุมมึงเอาหน่อยลุมเฮ้ย เอาหน่อยเพื่อนลุม ลุมที่รักโอ้โห เปดี้ สวยเฮ้ยส่งก่อน ใจนะครับเฮ้ยเดโก้เอ้ยกดผิดน่าจะดับเบิลทาเมื่อกี้ โอ้โหวิ่งตามเรารู้สึกว่าโอ้โหลำบากมากอย่าเมสซี่ อย่าละมึง ตัวอันตรายไปไม่ได้ speed ร้อยสามแล้วล่างเนี่ยโคตรโหดอะ ไปแล้วครับเป้กูนี่ speed ไวกว่าเยอะ อือชนออกเลยวะ เอาเบิร์ตเฟเรโร คนปู่ช็อกโกแลต สวย เฮ้ย ส่ง เดโก้ สับ โอ้โห เฮีย ขนาดมึงเป็นโรนัลโญ่แม่งยังตัดได้เลย เอ้ย อื้อหือ สวย ตัดเมสซี่ สวยไป ไป ไป เฮ้ย โอ้โห สวย ใส่ซัด โอ้ย เสียดายว่ะ แม่งเอ้ย ดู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 ไปยัง โอ้โห ทางประตูไม่กี่เซนนะ นึกว่าเข้าลูกเมื่อกี้ สเตเกนเปิด เฮ้ย โอ้โห นึกว่าถึงตัวเมสซี่ไม่ถึง ประกบ ประกบทุกทาง ประกบทุกทาง ส่งได้เปล่า ส่งได้ด้วย อินเนต้า
There will be three minutes added time.
เจน เจนจังหวะนี้ต้องใจเย็นครับผม แทง ไปยัง สวย เฮ้ย เอ็มบัปเป้ ไปไม่ได้ น่าจะจบแล้วหรือเปล่า เออ เอาออกไปก่อน โรเบร์ตสัน โรเบร์ตสัน เฮ้ย สวย ไป ไป จังหวะสุดท้าย สวย เฮ้ย ซัด โอ้ จบแล้ว จบแล้ว โอ้ย เมียงเอ้ย เลี้ยงตั้งแต่ครึ่งสนาม เสียดายว่ะเฮีย โอ้ ไม่กดสัตว์ลูกโม่วะ โอกาสเราดีกว่า มา ได้เวลา ได้เวลาตัวแก้ทางบาซ่านะครับ มาเลย ครับมุลเลอร์
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department.
โทมัส มุลเลอร์ ตัวแก้ทาง เอาบาเยิร์นลงให้หมด ตัวแก้ทางทั้งหลายมา ได้เวลา ได้เวลาฮีโร่
Substitutions taking place.
แทง เออ เออ ไป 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 ไม่เอ้ย ไม่เป็นไร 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 กลับมาเซตเกมใหม่ เดโก้ตัดเกมสวยมากเพื่อน ทรง โอ้โห ติดไหม ติด โอ้ย ยังไม่ติด ไป ซัด โอ้โห มูลเลอร์ครับผม super sub นี่ไงตัวแก้ทางมาแล้ว แก้ทาง <laughs> ตัวแก้ทางของแท้ มูลเลอร์ เปิดมาปุ๊บยิงโคตรคม โคตรสวย นี่ครับ ตัวแก้ทางบาซ่า เจอบาซ่าก็ต้องเอาตัวแก้ทางมาดิ เนี่ย โอ้โห จับปุ๊บแต่งปัง
After fifty-one minutes is number twenty-five,
สวยจัดลูกนี้ โอ้ แล้วเขาใจดีมากนะ ให้เราดูด้วย
Thomas Muller.
อยากจะรู้ว่าเราแบบกำลังทำคลิป เฮ้ย สวย โอ้โห โอ้เป้ ไม่จริง สวย สวยดีครับ รออะไรอ่ะ แทง ปัง ลูมินิเก้ โอ้โห ไม่เคยได้ไปสักลูกอ่ะ โอ้โห สวย เฮ้ย แทง โห งามๆครับ จังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห ยังไม่ถึงว่ะ เฮ้ย สวย ซัด โอ้โห คมมากนะลูกบุลเลอร์ลูกเมื่อกี้ ยอดเยี่ยม ถึงมันจะปัดได้ก็คือแต่ถือผมถือว่ายอดเยี่ยม ส่ง มีครับไปข้างหน้าหนึ่งจังหวะ แล้วก็ชง มง ปัง ไม่ถึง เฮ้ย ตัด โอ้โหสวย
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
สวย สวย คิ มิดเอ้ยไม่ใช่ โรเบอร์สัน เฮ้ยสวย ได้ป่าวะ ไม่ได้ อินเนต้าตัดก่อน เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ สวยมาก โอ้ย เกือบแล้วคิมิด อื้อหือ เกือบ ใจเย็น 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 ลูกนี้ใจเย็นครับ ส่งให้รถเหยิน อื้อหือ นะเหยิน ใจเย็นพี่ ส่งก่อน สวย สวย แทง ปั้ง ไม่ถึง โอ้ หมดแรง หมดแรง เออ เฮ้ย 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 โอ้โห ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ โอ้โห โล่ง ซ้ายโล่ง เอาเวิร์ดเฟเรโร อ่า เกือบเหี้ย เกือบแล้ว เหยินใจเย็นพี่ เห็นโทมัสมุลเลอร์เดินข้างๆเปล่า โอ้โห เหยินมันเอาเรื่องจัดเลยว่ะ โอ้โห ผมบอกเลย ตานี้แม่งเกลียดเหยินมากกว่าเมสซี่อีก เหยินนี่แบบสร้างความปั่นป่วนให้เกมเยอะเกินไปนะ ผมว่า ดูทีมเขาก่อน เอาวะ ซามูเอล เอ วี เขายังอยู่ เดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นโรมาริโอไม่ก็เดวิดวิลล่านะ เดวิดวิลล่า น่าจะยืน น่าจะยืนปีก น่าจะยืนแทนนีมา เขาผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแล้ว เจนพี่ พี่ชายใหญ่ อื้อหือ แม่งฟูลบาซ่าทั้งทีม คือแบบ ความปลื้มปิ่มนี่มันอะไรกัน ความรักบาซ่า จริงๆผมก็แฟนบาซ่านะ แต่เล่นบาเยิร์นเพราะ เพราะว่าอยากเล่น มันเคยถล่มบาซ่าไง แบบอยู่ดีนึกอยากเล่นก็เปลี่ยนแม่งอะ
Substitution for Barcelona,
เบื่อฝรั่งเศส
number nine, number ten, Ronaldinho,
โอ้โห เมสซี่กันมงชิบหายละ
number eleven, Neymar,
เออสวย
number thirty,
สวย สวย เกมนี้คือสวยมาก
Messi, number eight, Iniesta.
เอ็มบัปเป้
Coming on the field, number seventeen, Robert Lewandowski,
เฮ้ย โหย เคลียร์ครับ
number fourteen, Johan Cruyff.
เฮ้ย โอ้โห
Number seven,
เฮ้ย โอมูเลอร์โอ้โหโคตรสงสาร
number fifteen, Rafinha.
เฮ้ยโอ้โห
Number twenty-four.
ชิบหาย เกือบชิบหายแล้ว ไปครับ ฟานไดแทงแม่งไปเลย โอ้โห เกือบละ ดิโก้ โอ้ สวย เมสซี่ ไม่ถึง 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 เจน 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 ชิมิด สวย โอ้โห โอ้โห สวย เดโก้ ไปครับ ไปครับ โอ้โห เกือบ เฮ้ย โอ้โห นี่ เสียดายวะ อื้อหือ มันรู้ มันรู้ จนครับ โอ้โห หลุดทั้งแถบ หลุดทั้งแถบพี่ โอ้โห ชิบหาย โอ้ เซฟอยู่ เดเกียเซฟ มูลเลอร์ ส่งครับ อืม เจนพี่ พี่ชายเจนพี่ อืม อืม เจนครับ โอ้โห เปิดซะ กำลังจะบอกว่าเปิดซะแย่เลยครับพี่ สวย ไปครับ ข้ามฟาก
Two added minutes has been indicated.
เราข้ามฟากไปทำไมตรงนู้นเนี่ย หุย สวย ไป ไป สวย แทง ป้อง อุ้ย โอ้โห จบ อือหือ จบครับผม ชนะ สองหนึ่ง บาเยิร์น เจอบาร์ซ่า โอ้โห แพ้ทางกันจริงๆ จังหวะนี้กินกันไม่ลงครับ โอ้ มันมากนะ สำหรับตานี้
Just a quick announcement. We would like to inform you that C C T V is now in operation for your safety.
สวย โอ้ โหโอกาส ผมยิงไปหกรอบอะ ไปดู Player Rating โรนัลดินโญ่เขา หกจุดห้า เมสซี่เขา หกจุดห้า เราโจโจ จริงๆมันไม่ได้ชื่อเราโจใช่ไหม มันชื่ออะไรวะ เอ่อ เอ่อ ช่างมันเถอะ ผมลืมแล้วอะ อะเรา อะเราโก้มั้ง อะไรสักอย่างอะลืมแล้ว อันเดส อิเนียต้า อัลเบิร์ต เฟเรโร เอมิ เอมิสัน เนย์มาร์ งั้นงั้นเลยอะ ใช้ได้นะครับตานี้ เอ้ย ยังไม่ดูทีมตัวเองเลย ทีมผมมันเปดี้นี่ เจ็ดจุดห้า โอ้โห มูลเลอร์ พระเจ้า เจ็ดจุดห้า กันตานี้ลุมไม่ได้ฉายแสงเลยครับ ตัวแก้ทางจริงมูลเลอร์ แก้ทางบาซ่า ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง อ่า Armmaxvelx สาม นะครับ ส่วนน้องๆที่ถามมาว่า เออ พี่เล่นเกม Free Fire อย่างเดียวแล้วเหรอครับ ไม่ใช่นะ ผมเล่นทั้งสองเกมนะครับ ทั้ง Free Fire ทั้ง เอ่อ เปส เอ้ย ทั้ง eFootball นะครับผม ใครที่จะเล่นกับผมก็สามารถทักเฟซมาได้นะครับ ก็เป้าหมายพันซับของผมช่วยติดตามกันหน่อยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมทุกคน บ๊ายบาย